เรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งที่ตัวของแฟนหนุ่มเขาไม่เคยลงรูปคู่ในโลกโซเชียลเลยจนทำให้ตัวของแฟนสาวไม่ค่อยมั่นใจในตัวของเขาดังเสมือนเขาเก็บมันเป็นความลับแต่ความลับนั้นก็ไม่มีในโลกเพราะว่าวันหนึ่งตัวของแฟนสาวได้พบว่ามีคลิปวิดีโอที่เขาทั้งสองคนได้ร่วมรักกันหลุดลอดออกไปในโลกโซเชียล
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นเรื่องรักต้องแชร์เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้แต่ถ้าใครอยากรับฟังเดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นรักต้องแชร์แบบเต็มๆสามารถรับชมผ่านทางช่องทาง YouTube Social Marketing เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่คู่รักคู่หนึ่งที่มีชื่อว่าอาร์ตและพลอยซึ่งตัวของเขาทั้งสองคนนั้นได้มาเที่ยวทะเลกันสองต่อสองในขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอาร์ตได้นำใบหน้าของตัวเองเข้าใกล้แฟนสาวและเขาก็บอกกับเธอว่าวันนี้สนุกดีเนาะจนเขานั้นยังไม่อยากจะกลับเลยซึ่งขณะนั้นทั้งสองคนก็ได้จูบกันอย่างดุดดื่มหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็สบายเฮกันอย่างเมามันและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่พลอยเธอเข้ามาดูในอินสตาแกรมของตัวเองและเธอก็โพสต์รูปท้องฟ้าที่ทะเลลงไปในอินสตาแกรมและตั้งแคปชั่นว่าสถานที่แห่งหนึ่งที่มีแค่เราเท่านั้นที่รู้และเธอก็เข้าไปส่องในอินสตาแกรมของอาร์ตซึ่งอาร์ตนั้นเขาก็ลงรูปเรือที่อยู่บนรถพลอยนั้นมาส่องอินสตาแกรมของอาร์ตในวันที่เธอนั้นมาเรียนตามปกติและเพื่อนๆของเธอก็แซวพลอยไปว่าหลังจากที่พลอยนั้นไปเที่ยวมาก็ไม่ยอมเล่าให้ฟังเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างพลอยจึงถามว่าจะให้เล่าอะไรล่ะบัวจึงถามพลอยไปว่าก็เล่าเรื่องที่พลอยกับอาร์ตนั้นสบัดเฮกันหรือยังพลอยจึงบอกว่าเคยก็บ้าแล้วซึ่งเธอก็ปฏิเสธไปหลังจากนั้นพลอยจึงถามกับเพื่อนๆของเธอว่าพวกแกคิดว่าถ้าคนที่รักกันลงรูปคู่กันมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติหรือเปล่าเพื่อนๆของเธอจึงบอกว่ามันไม่ผิดปกติหรอกแต่ถ้าไม่ลงนั่นแหละเป็นเรื่องที่ผิดปกติพลอยจึงบอกว่าใช่ไหมตัวของพี่อาร์ตนั้นเขาไม่เคยลงรูปคู่ระหว่างเธอกับเขาเลยมีแต่พลอยคนเดียวเท่านั้นที่ลงขนาดบัวกับแฟนของบัวก็ยังลงรูปทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทำกับข้าวกันหรือว่าไปไหนมาไหนก็ยังลงหมดแต่พี่อาร์ตนั้นกลับไม่ลงเอมจึงหยิบโทรศัพท์ของพลอยและไปส่อง ไอ จี ของอาร์ตก็เห็นว่าอาร์ตนั้นลงแต่รูปอะไรที่เขานั้นถ่ายเอมจึงบอกกับพลอยไปว่าพี่อาร์ตเขาเป็นถึงประธานชมรมถ่ายภาพเขาอาจจะอยากลงรูปที่มันเจ๋งๆก็ได้เอมจึงเสนอพลอยไปว่าถ้าพลอยอยากให้อาร์ตนั้นลงรูปเธอก็ให้หาอะไรทำเจ๋งๆดูสิเพื่อเขาอาจจะอยากลงรูปพลอยก็เป็นได้ซึ่งพลอยนั้นก็มีความคิดอะไรบางอย่างที่จะทำให้อาร์ตนั้นลงรูปคู่กับเธอให้ได้จริงๆแล้วอาร์ตเขาเป็นถึงประธานชมรมถ่ายภาพซึ่งเขาก็มีความติสต์ในตัวในเย็นวันนั้นพลอยไปรออาร์ตที่กำลังเตะบอลอยู่หลังจากที่อาร์ตนั้นเตะบอลเสร็จเขาก็มาหาพลอยเพื่อนของอาร์ตที่มีชื่อว่าแม็กก็ถามอาร์ตว่าอาร์ตนั้นจะไปไหนต่ออาร์ตจึงบอกว่าเขาจะไปซื้อรองเท้าใหม่อาร์ตจึงถามแม็กไปว่าแล้วแม็กล่ะจะไปไหนแม็กจึงบอกว่าบัวนั้นอยากดูหนังเดี๋ยวจะไปดูหนังกันต่อซึ่งเพื่อนๆในกลุ่มของพลอยก็ล้วนแต่เป็นแฟนในกลุ่มของเพื่อนของอาร์ตทั้งนั้นซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆแม็กก็จ้องมองมาที่หน้าอกของพลอยและพลอยก็หันมาเห็นพอดีเขาจึงหลบสายตาไป ซึ่งทำให้พลอยนั้นรู้สึกไม่ค่อยดีนะที่เธอนั้นถูกลวนลามทางสายตาหลังจากที่อาร์ตนั้นเก็บของเสร็จเขาก็บอกกับพลอยว่าเราไปกันเถอะแล้วอาร์ตกับพลอยก็เดินแยกตัวออกไปหลังจากที่พลอยนั้นไปซื้อรองเท้ากับอาร์ตจนเสร็จอาร์ตจึงถามกับพลอยว่าเราจะกินอะไรกันดีพลอยจึงเสนออาร์ตไปว่าเธอนั้นอยากทำกับข้าวและชวนอาร์ตนั้นมาทำกับข้าวด้วยกันอาร์ตจึงถามว่านึกยังไงถึงอยากทำกับข้าวเนี่ยจะกินได้หรอพลอยจึงบอกว่าเดี๋ยวเธอจะแสดงฝีมือให้ดูอาร์ตจึงบอกว่าถ้าพลอยนั้นอยากทำกับข้าวจริงๆงั้นวันเสาร์นี้มาที่บ้านของอาร์ตสิเพราะว่าพ่อแม่ของอาร์ตนั้นไม่อยู่พลอยจึงคิดอยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วเธอก็ตอบตกลงไปพลอยจึงถามอาร์ตไปว่าแล้วอาร์ตนั้นอยากกินอะไรอาร์ตจึงบอกว่าอยากกินหมูหันแล้วพลอยก็หันมาพอดีอาร์ตจึงบอกว่าเห็นไหมหันมาแล้วซึ่งทั้งคู่นั้นก็หยอกล้อกันอย่างมีความสุขแล้วเรื่องราวก็ตัดมาในวันเสาร์ที่ทั้งสองคนนั้นมาทำกับข้าวด้วยกันเมนูที่เขานั้นทำนั่นก็คือสปาเกตตี้และทั้งสองคนก็หยอกล้อกันในตอนทำกับข้าวซึ่งพวกเขานั้นก็เอาครีมมาป้ายหน้าเล่นกันพลอยจึงหยิบมือถือของเธอขึ้นมาและทำการเซลฟี่และลงในอินสตาแกรมและตั้งแคปชั่นเชิญชวนทุกคนมาชิมครีมหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำอาหารกันต่อตัวของอาร์ตจึงนำกล้องของเขามาถ่ายรูปอาร์ตเก็บไว้และพลอยก็ได้ทำการส่งรูปคู่นั้นเข้าไปที่ไลน์ของอาร์ตและพิมพ์เข้าไปว่าเพื่อตัวเองอยากจะเอาไปลงใน IG แต่อาร์ตนั้นเขาไม่ได้สนใจในมือถือของเขาเลยเขาสนใจแต่เพียงกล้องในมือของเขาเท่านั้นและขณะที่พลอยกำลังจะล้างจานอาร์ตก็เข้ามาสวมกอดพลอยจากทางด้านหลังซึ่งพลอยนั้นก็ตีอาร์ตแต่อาร์ตนั้นก็ไม่ปล่อยอาร์ตจึงบอกกับพลอยไปว่ารูปที่ไปทะเลด้วยกันเขาแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วและอาร์ตก็ชวนพลอยขึ้นไปดูรูปบนห้องพลอยจึงถามไปว่ารูปอยู่ข้างบนหรออาร์ตจึงบอกว่าใช่ซึ่งพลอยนั้นก็ยืนคิดอยู่สักพักก่อนที่เธอจะตอบตกลงขึ้นไปบนห้องของอาร์ตซึ่งอาร์ตก็พยายามคลอเคลียร์พลอยแต่พลอยนั้นก็พยายามเอาหน้าของตัวเองหนีหลังจากนั้นอาร์ตก็ลงรูปใน IG ของตัวเองแต่ไม่ใช่รูปคู่กลับเป็นรูปตึกที่เขานั้นไปถ่ายมาจนทำให้พลอยนั้นรู้สึก fail ที่อาร์ตนั้นก็ยังไม่ยอมลงรูปคู่อีกหลังจากนั้นเธอก็ออกมาจากห้องน้ำและไปนอนดูรูปในคอมของอาร์ตบนเตียงซึ่งพลอยเธอก็เปิดดูรูปอย่างมีความสุขและชมว่าอาร์ตนั้นแต่งรูปสวยมากแต่อาร์ตนั้นก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่พลอยนั้นพูดเขาพยายามมองหน้าพลอยแล้วก็เข้าไปหอมหน้าผากของพลอยอาร์ตบอกกับพลอยไปว่ายังไม่อยากให้พลอยนั้นกลับเลยพลอยจึงบอกว่าเธอก็ยังไม่ได้กลับไงอาร์ตบอกว่าเขาหมายถึงว่าอยากให้พลอยนั้นนอนค้างที่นี่พลอยจึงบอกว่าเธอไม่ได้บอกแม่ไว้ว่าจะไปนอนค้างบ้านคนอื่นอาร์ตจึงบอกว่างั้นพลอยก็โทรบอกแม่สิโทรบอกตอนนี้เลยก็ได้หลังจากนั้นพลอยจึงลุกขึ้นและเธอก็บอกกับอาร์ตไปว่าเธอมีเรื่องอยากจะถามอาร์ตตรงๆอาร์ตจึงบอกว่ามีเรื่องอะไรก็ถามมาสิพลอยจึงถามไปตรงๆว่าทำไมอาร์ตนั้นถึงไม่ยอมลงรูปคู่อาร์ตมีอะไรหรือเปล่าอาร์ตจึงบอกกับพลอยไปว่าทำไมเขาต้องลงด้วยการที่เรานั้นรักกันทำอะไรด้วยกันก็ไม่เห็นต้องไปแชร์ให้คนอื่นได้รับรู้เลยพลอยจึงบอกไปว่าบางทีเธอก็อยากมี moment ที่จะอวดแฟนบ้างอยากให้อาร์ตนั้นอวดเธอบ้างอาร์ตจึงบอกไปว่ามันคือยังไงอ่ะเขาไม่เข้าใจ การที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันนี้มันก็มีความสุขดีอยู่แล้วเวลาเราอยู่ด้วยกันที่โรงเรียนคนอื่นก็อิจฉาเรามากอยู่แล้วไม่เห็นต้องไปลงรูปอวดใครเลยพลอยจึงให้เหตุผลกับอาร์ตไปว่าการที่อาร์ตนั้นไม่ลงรูปคู่นั่นเป็นเพราะว่าอาร์ตนั้นไม่จริงจังกับเธอหรือเปล่าหรืออาร์ตนั้นอาจจะแอบไปมีคนอื่นก็ได้อาร์ตจึงบอกว่าแล้วยังไงถ้าวันหนึ่งเขาลงรูปคู่กับพลอยแต่เขานั้นแอบมีคนอื่นเขาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันการที่เขานั้นไม่ลงรูปคู่กับพลอยนั้นไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รักพลอยนะและอาร์ตก็บอกว่าอาร์ตนั้นรักพลอยซึ่งก็ทำให้พลอยนั้นใจเย็นลงและเธอก็ยอมเชื่อในสิ่งที่อาร์ตนั้นพูดอาร์ตจึงเข้าประเด็นเดิมและบอกกับพลอยว่าพลอยนอนค้างที่นี่เถอะนะโทรไปบอกกับแม่ว่าวันนี้ไม่กลับบ้านซึ่งพลอยนั้นก็ไม่อยากโกหกพ่อแม่แต่เธอก็จำใจจำยอมเพราะลูกอ้อนของอาร์ตซึ่งพลอยนั้นเธอก็ล้มหน้าตึงลงหมอนไปเลยเพราะว่ายังไงวันนี้เธอก็ต้องนอนที่นี่และเรื่องราวก็ตัดมาในวันที่เช้าต่อมาหลังจากที่ทั้งคู่นั้นสบายดีเฮกันเสร็จเรียบร้อยซึ่งอาร์ตนั้นก็เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำพลอยเธอจึงลุกขึ้นมาแล้วก็มาเปิดคอมอาร์ตดูซึ่งเธอก็เข้าไปในโฟลเดอร์รูปถ่ายที่ไปทะเลด้วยกันและเธอก็เปิดดูไปเรื่อยๆซึ่งก็เห็นรูปทั้งหมดที่อาร์ตนั้นถ่ายแล้วเอามาลงเอาไว้และเธอก็เลื่อนไปเจอรูปคู่ของอาร์ตกับพลอยที่ถ่ายเก็บเอาไว้ในคอมแต่อาร์ตนั้นไม่เคยเอาไปลงในโซเชียลและเธอก็เลื่อนไปดูในวิดีโอคลิปซึ่งอาร์ตเขาก็ถ่ายวิดีโอคลิปในตอนที่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันทั้งสองคนนั้นมีความสุขกันมากพลอยจึงเลื่อนดูไปเรื่อยๆแล้วก็มีคลิปคลิปหนึ่งที่มันมืดมากๆแต่มันสะดุดตาเธอเธอจึงเปิดเข้าไปดูซึ่งคลิปนั้นก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ในช่วงแรกๆมันมีเสียงที่พลอยกับอาร์ตนั้นคุยกันเป็นเสียงที่อาร์ตนั้นบอกว่าเขารักพลอยนะซึ่งพลอยเธอก็บอกว่าเธอนั้นรักอาร์ตเช่นเดียวกันหลังจากนั้นก็มีเสียงหายใจของอาร์ตนั้นแรงขึ้นแรงขึ้นซึ่งเป็นในตอนที่เขาทั้งสองคนกำลังสบายเฮกันอยู่ที่ทะเลนั่นเองแม้ภาพมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เหมือนจะเป็นการถูกตั้งกล้องเอาไว้ในมุมมุมหนึ่งแต่พลอยก็พอจะเห็นว่านั่นเป็นคลิปของอาร์ตและพลอยที่อาร์ตเขาแอบถ่ายเอาไว้และเรื่องราวก็เผยให้เราได้เห็นว่าในตอนที่ไปทะเลนั้นอาร์ตได้วางกล้องเอาไว้แต่เขาไม่ได้ปิดกล้องแต่เขานั้นกลับกดถ่ายวิดีโอไว้นั่นเองหลังจากนั้นพลอยจึงเลื่อนดูในโฟลเดอร์เรื่อยๆซึ่งมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่คลิปเดียวเท่านั้นและยิ่งไปกว่านั้นมันไม่ได้มีคลิปพลอยเพียงแค่คนเดียวแต่กลับมีคลิปเพื่อนของเธอไม่ว่าจะเป็นเจนหรือบัวซึ่งเพื่อนๆของเธอนั้นก็ล้วนถูกแอบถ่ายจากแฟนของเธอทั้งหมดซึ่งแฟนๆของพวกเธอนั้นก็เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวของอาร์ตด้วยและจู่ๆก็มีข้อความจากไลน์เด้งขึ้นมาในหน้าจอคอมของอาร์ตเมื่อพลอยกดเข้าไปดูก็พบว่ามันเป็นกลุ่มไลน์ที่มีชื่อว่ากลุ่มตลาดนัดแม็กได้ทักแชทมาว่าท่านประธานจัดของดีแต่เช้าเลยครับซึ่งพลอยก็สังเกตว่าในกลุ่มนี้มีสมาชิกในกลุ่มถึงเจ็ดคนซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าถ้ามีอีกกล้องวางด้านข้างนะมึงแจมส่วนเต้แฟนของเจนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าไรวะไรวะส่วนแม็กก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าไอ้ห่าก็เลื่อนขึ้นไปดูหน่อยดิวะจึงทำให้พลอยนั้นเลื่อนไปดูตามที่แม็กนั้นแนะนำและเธอก็ได้เจอคลิปวิดีโอที่อาร์ตเพิ่งอัพลงไปเมื่อเช้านี้เมื่อเธอกดเข้าไปดูก็พบว่านั่นคือคลิปวิดีโอ ที่พลอยและอาร์ตเพิ่งมีอะไรกันเมื่อวานนี้เองเป็นในตอนที่พลอยนั้นล้มลงบนหมอนของอาร์ตและอาร์ตก็เข้าไปสวมกอดพลอยและทั้งคู่ก็สะบัดเฮกันอย่างเมามันซึ่งอาร์ตนั้นก็ตั้งกล้องเอาไว้และก็ส่งคลิปวิดีโอนี้ไปในกลุ่มไลน์ของเพื่อนๆของเขานั่นเองเรื่องราวจึงย้อนกลับไปในตอนที่พลอยนั้นถามเพื่อนๆของเธอว่าทำไมอาร์ตเขาถึงไม่ชอบลงรูปคู่ของเธอลงใน IG ซึ่งพลอยก็รู้สาเหตุแล้วว่าตัวของอาร์ตนั้นไม่ได้จริงจังกับเธอเพียงแค่หลอกฟันเธออย่างสนุกสนุกแล้วก็อัพคลิปลงเพื่อแชร์กับเพื่อนๆเท่านั้นซึ่งก็ทำให้พลอยนั้นเสียใจมากเธอจึงนึกย้อนไปในตอนที่อาร์ตนั้นพยายามชวนเธอให้เธอนั้นนอนที่นี่และในตอนที่พลอยนั้นถามว่าอาร์ตทำไมไม่ลงรูปคู่และอาร์ตก็บอกว่าถึงอาร์ตจะไม่ลงรูปคู่ก็ไม่ได้แปลว่าอาร์ตนั้นไม่รักพลอยนะซึ่งนั่นมันเป็นคำพูดที่อาร์ตนั้นใช้หลอกลวงพลอยเท่านั้นเพื่อให้พลอยนั้นตายใจพลอยจึงนึกขึ้นได้ว่าคนที่อยู่ในกลุ่มนี้มีแม็กและพลอยก็มาอ่านคอมเมนต์ของแม็กซ้ำจนทำให้เธอนั้นคิดว่าในตอนที่แม็กนั้นแอบมองหน้าอกของเธอคงเป็นเพราะว่าแม็กเขาได้เห็นคลิปในตอนที่อาร์ตนั้นส่งมาให้เป็นคลิปที่อาร์ตและพลอยไปเที่ยวทะเลด้วยกันซึ่งแม็กนั้นอาจจะคิดไม่ดีกับพลอยไปแล้วหลังจากนั้นพลอยเธอจึงตัดสินใจลบคลิปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคลิปของเธอหรือคลิปของเพื่อนเธอเธอกด delete จนคลิปทั้งหมดนั้นถูกลบทิ้งไปหลังจากนั้นอาร์ตก็ออกมาจากห้องน้ำและเขาก็ถามพลอยว่าพลอยตื่นแล้วหรอซึ่งพลอยเธอก็ร้องไห้หนักมากอาร์ตจึงเข้ามาดูพลอยว่าพลอยนั้นเป็นอะไรและเขาก็ได้เห็นที่หน้าจอว่าพลอยนั้นรู้ความจริงหมดแล้วอาร์ตจึงพยายามขอโทษพลอยแต่พลอยนั้นก็สะบัดตัวอาร์ตออกแล้วก็ปาข้าวของใส่หน้าของอาร์ตและเธอก็เดินออกจากห้องของอาร์ตไปเลยซึ่งอาร์ตก็พยายามเรียกพลอยแต่พลอยนั้นก็ไม่หยุดพลอยเธอหยิบกระเป๋าและเดินมารอที่ท่าเรือเพื่อจะนั่งเรือกลับบ้านแต่จู่ๆเธอก็ทนความเสียใจไม่ไหวและกั้นมันไว้ไม่อยู่เธอถึงกับร้องไห้และนั่งลงตรงท่าเรือท่ามกลางผู้คนที่กำลังรอเรืออยู่จนมีผู้ชายคนหนึ่งยื่นกระดาษทิชชู่ให้กับเธอหลังจากนั้นพลอยก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Instagram เป็นรูปพื้นหลังสีดำและเธอก็โพสต์รูปสีดำลงไปใน Instagram และขึ้นแคปชั่นว่า What's it love ความรักคืออะไรและหนังสั้นก็ได้ทิ้งท้ายว่าหนังสั้นเรื่องนี้สร้างจากเหตุการณ์จริงคลิปลับของพลอยได้ถูกเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็วภายในสองวันซึ่งเรื่องราวมันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับผมเพราะว่าในตัวหนังสั้นนั้นยังสร้างตอนจบมาอีกสามตอนและให้พวกคุณลองเลือกกันดูว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกทางไหนเพื่อไม่ให้พบเหตุการณ์แบบเดียวกับพลอยซึ่งทางเลือกแรกเป็นในตอนที่พลอยกับอาร์ตไปเที่ยวด้วยกันที่ทะเลในตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอาร์ตซึ่งบอกกับพลอยไปว่าวันนี้สนุกดีเนาะสนุกจนเขายังไม่อยากจะกลับเลยและอาร์ตก็กำลังยื่นหน้าเข้าไปจูบพลอยแต่พลอยเธอกลับหันหน้าหนีซึ่งก็ทำให้อาร์ตนั้นเสียอารมณ์เป็นอย่างมากอาร์ตก็แสดงอาการหงุดหงิดออกมาพลอยจึงขอโทษอาร์ตไปและบอกว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ที่พลอยไม่ได้ให้อาร์ตไม่ได้แปลว่าพลอยนั้นไม่รักอาร์ตนะซึ่งอาร์ตเขาก็บอกว่าเขานั้นเข้าใจ ถึงอย่างไรเขาก็รักพลอยพลอยจึงบอกว่างั้นเราไปหาอะไรกินกันเถอะพลอยอยากกินกุ้งเผาและทางเลือกที่สองเป็นในตอนที่พลอยนั้นถูกอาร์ตเข้ามาสวมกอดที่ด้านหลังขณะที่เธอกำลังล้างจานหลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนทำสปาเกตตี้กันเสร็จแล้วอาร์ตจึงชวนพลอยขึ้นไปดูรูปบนห้องเพราะว่ารูปนั้นอยู่บนคอมในห้องพลอยจึงถามไปว่ารูปอยู่บนห้องหรออาร์ตจึงบอกว่าใช่แต่พลอยเธอเลือกที่จะปฏิเสธอาร์ตให้อาร์ตเอาคอมลงมาดูข้างล่างดีกว่าไปอยู่ในห้องด้วยกันสองต่อสองมันดูไม่ดีอาร์ตจึงบอกว่ามันจะไปดูไม่ดีตรงไหนก็ไม่มีใครอยู่นี่พ่อแม่ของเขาก็ไม่อยู่พลอยจึงบอกว่าถึงยังไงก็ตามมันก็ดูไม่ดีอยู่ดีซึ่งก็ทำให้อาร์ตนั้นเสียอารมณ์พลอยจึงบอกไปว่าเธอขอโทษนะและเธอก็เดินไปหยิบโบมาผูกที่หัวอาร์ตจึงถามไปว่าทำอะไรนะพลอยจึงบอกไปว่าพลอยไม่อยากให้อาร์ตนั้นโกรธเธอยอมเป็นของขวัญให้อาร์ตก็แล้วกันอาร์ตจึงเข้ามาเขย่าตัวของพลอยเพื่อจะแกล้งพลอยว่าข้างในนั้นมันมีอะไรพลอยจึงบอกกับอาร์ตไปว่าถึงเธอไม่ยอมอาร์ตก็ไม่ได้แปลว่าเธอนั้นไม่รักอาร์ตนะและทั้งสองคนก็หยอกล้อกันอย่างมีความสุขส่วนทางเลือกที่สามเป็นในตอนที่พลอยนั้นขึ้นไปบนห้องกับอาร์ตเพื่อดูรูปและพลอยก็ตัดสินใจถามอาร์ตไปตรงๆว่าทำไมอาร์ตนั้นไม่ลงรูปในอินสตาแกรมอาร์ตจึงบอกไปว่าถึงเขาไม่ลงรูปก็ไม่ได้แปลว่าเขานั้นไม่ได้รักพลอยนะซึ่งก็ทำให้พลอยนั้นใจเย็นลงจากที่เธอนั้นต้องการคำตอบอาร์ตจึงเข้าสู่ประเด็นเดิมที่เขานั้นถามพลอยว่าเขาไม่อยากให้พลอยนั้นกลับเลยพลอยนอนที่นี่ได้ไหมพลอยจึงบอกกับอาร์ตไปว่าเธอยังไม่ได้ขอแม่อาร์ตจึงบอกไปว่างั้นโทรไปขอตั้งแต่ตอนนี้สิพลอยจึงบอกกับอาร์ตไปว่าเธอไม่อยากโกหกแม่ซึ่งก็ทำให้อาร์ตนั้นไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่และแสดงสีหน้าออกมาพลอยจึงบอกว่าอาร์ตลองคิดดูสิถ้าวันหนึ่งนั้นพลอยโกหกอาร์ตบ้างอาร์ตจะรู้สึกยังไงพลอยจึงจับมืออาร์ตขึ้นมาแล้วก็บอกกับอาร์ตไปว่าที่พลอยไม่ยอมนอนด้วยไม่ใช่ว่าพลอยไม่รักอาร์ตนะซึ่งอาร์ตนั้นก็ยิ้มขึ้นมาแล้วบอกว่าเขานั้นเข้าใจไม่นอนด้วยก็ไม่เป็นไรและทั้งสองคนก็หยอกล้อกันอย่างมีความสุขซึ่งนี่เป็นทางเลือกสามทางนะครับที่ทางหนังสั้นนั้นให้ทุกคนนั้นได้ลองเลือกดูว่าถ้าเป็นคุณไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบคลิปหลุดแบบพลอยพวกคุณจะเลือกทางไหนทางแรกก็คือไม่ยอมมีอะไรกับอาร์ตตั้งแต่ในวันที่ไปทะเลด้วยกันทางเลือกที่สองไม่ยอมขึ้นมาบนห้องกับอาร์ตตั้งแต่แรกทางเลือกที่สามคือไม่ยอมนอนกับอาร์ตซึ่งต้องบอกเลยนะครับผมว่าสามทางเลือกนี้ล้วนแต่เสี่ยงทั้งนั้นที่พลอยกับอาร์ตนั้นจะมีอะไรกันซึ่งเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับผมมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคู่รักทั้งสองคนด้วยนะครับตัวของพลอยเองถ้าเธอเลือกที่จะไม่ไปสถานที่เสี่ยงๆการที่จะเกิดอารมณ์อ่อนไหวจนเกิดการมีเซ็กขึ้นมานั้นมันอาจจะไม่เกิดขึ้นแต่ใช่ว่าเรื่องเซ็กนั้นจะเป็นเรื่องที่ผิดนะครับผมแต่ต้องอยู่ที่ว่าวัยเรานั้นเหมาะสมด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งสามทางเลือกที่ทางหนังสั้นนั้นให้เราได้เลือกนะครับผมทางเลือกที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นทางเลือกของต้นเหตุเลยในตอนแรกที่พลอยไปทะเลกับอาร์ตถ้าพลอยนั้นไม่ยอมมีอะไรกับอาร์ตที่ทะเล คลิปแรกนั้นก็คงไม่หลุดออกมา จนเกิดมีคลิปต่อๆไปนะครับผม ซึ่งถ้าใครอยู่ในสถานการณ์เดียวกันแบบพลอย และกลัวว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าหนังสั้นเรื่องนี้นะครับผม ให้ข้อคิดกับคนดูดีมากๆนะครับผม ถ้าใครอยากชมแบบเต็มๆ ก็ลองไปรับชมดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป